บอกแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้มีลูกค้านะครับ จากบ้านห้องแซงนะครับอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ได้เข้ามาสั่ง เครื่องนะครับกับหางนะครับ ชุดนะครับเป็นชุดเครื่องหางนะครับZT 140พัดนะครับ กับหาง NC นะครับ NC พัด X คูโบต้านะครับ ครับ เครื่อง 140 นะครับ ก็หาง NC นะครับ ก็จะลองเครื่องให้ ลูกค้านะครับ เสียงนิ่มมากเลยครับนี่รอบเดินเบานะครับ พื้นที่จำกัดนะครับ ลองได้แค่นี้นะครับ เบานะครับหาง NC ของคูโบต้านี่เบานะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยนะครับ พอคันเร่งลงเลย ปิดนะครับปิดคันเร่งก่อน ครับ ปิดคันเร่งเลยนี่เดียวขึ้นบ่ ดับเลยบ่ ครับ ลองเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะเอามีชุด โครงผานด้วยนะครับ โครงผาน นะครับโครงดอกบัวนะครับ
บ้านชุดสลักชุดน้ำมันหันนี่เนาะ มือมันเนาะ
ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ รถไถนานะครับ แล้วก็เครื่อง สามารถติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ราคาเข้ามาสอบถามที่ร้านได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์นะครับ 0811206955 นะครับ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0944699224 นะครับ ขอบคุณครับ